นี่ครับ สวัสดีครับ ผลงาน เสียบยอดใบเสียบยอดมะกรูดครับ ในต้นตอส้มครับ ต้นนี้อายุประมาณ เดือนครึ่งครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ เป็น ตอส้มเกิดตามธรรมชาติครับในสวนครับ ดูครับมีหลายกิ่ง ติดครับ เสียดายที่ ตอน เสียบกิ่งไม่ได้ ทำวิดีโอให้ดูนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ